กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายแพทย์บัญญัติ เจตนจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์ กับผมขอมีส่วนร่วม อภิปรายรับทราบรายงานผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย เรื่อง การศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาคลื่นทะเลกัดเซาะชายฝั่งและพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอย่างเป็นระบบสภาผู้แทนราษฎร สืบเนื่องจากพรรคประชาธิปัตย์ ได้เสนอญัตติจำนวน2ญัตติด้วยกันนะครับเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาเรื่องนี้นะครับก็มีญัตติของนางสาวท่านพิมพัทราวิชัยกุลและท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์ อันนี้เป็นญัตติเรื่องหนึ่งแล้วก็ญัตติของท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา การแก้ปัญหาคลื่นทะเลกัดเซาะชายฝั่งอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ท่านประธานที่เคารพครับต้องขอชื่นชมคณะกรรมาธิการที่ได้ศึกษาเรื่องนี้โดยละเอียดนะครับผมก็จะขอใช้เวลาเล็กน้อยเพื่อ อภิปรายเสริมเพิ่มเติมจากข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการนะครับ อย่างที่เป็นที่ทราบกันว่าโครงสร้างแข็งนั้นคือสาเหตุหลักของการทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งแต่ที่จังหวัดระยองบ้านผมก็มีตำบลเนินค้อเนี่ยก็มี ชายฝั่งที่ถูกกัดเซาะเข้าไปนะครับที่ดินของชาวบ้านบางทีหายไปทั้งแปลงเลยนะฮะอันนี้เกิดจากผลของการกระทบ จากโครงสร้างแข็งที่มีการก่อสร้างที่ตำบลอื่นแล้วก็กระทบมาที่ตำบลนี้นะครับ ซึ่งเมื่อรู้เช่นนี้แล้วเนี่ยการก่อสร้างโครงสร้างแข็งเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการศึกษาโดยละเอียดนะครับถ้าเป็นโครงสร้างแข็งที่มีขนาดใหญ่ก็ต้องทำ EIA นะฮะ แล้วก็อย่างเช่นปากแม่น้ำหรือปากคลองเนี่ย ปกติก็จะมีลมนะครับพัดเอาทรายเข้ามากองอยู่ที่ปากแม่น้ำปากคลอง นะครับบางทีก็สมัยก่อนความรู้ไม่พอก็ไปสร้างโครงสร้างแข็งมาปิดไม่ให้ทรายไปปิดปากแม่น้ำปากคลอง นะครับอย่างที่อาจารย์สมปรารถนาขอประทานโทษที่เอ่ยนามนะฮะท่านกรรมาธิการ ท่านก็บอกว่า เราเลิกก่อสร้างสิ่งนี้เราไปแก้ไขเป็นฤดูกาลไปนะครับเรามีรถแบ็คโฮมีโป๊ะนะครับนะที่จะอาจจะจังหวัดหนึ่งมีสักคันหนึ่งนะครับสามารถที่จะไปขนถ่ายเททรายไปสู่อาจจะไปซ่อมแซมชายฝั่งพื้นที่ ชายฝั่งใดที่มีการถูกกัดเซาะชำรุดเราก็มีทรายอันนี้ ไปใช้เพื่อซ่อมแซมได้ด้วยนะครับสิ่งที่ อยากจะฝากไว้ก็คือว่าข้อสังเกตนี้อาจจะยังขาดเรื่องของการให้ความรู้ หรือการส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้ หรือเรียกว่า literacy คือการความตระหนักรู้คือรู้อย่างเดียวไม่พอ รู้แล้วต้องมีทัศนคติที่ถูกต้อง แล้วก็มีการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วยที่เรียกว่า KAP Knowledge Attitude และ Practice นะครับตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนนะครับของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับ การที่จะไปก่อสร้างโครงสร้างแข็งอาจจะกระทบ ผมว่าไม่ใช่ทุกคนจะรู้นะครับ สภาผู้แทนราษฎรอย่างนี้แห่งนี้เนี่ยถ้าคณะกรรมาธิการไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้โดยละเอียด แล้วเราไม่ได้อ่านนะเราก็ไม่รู้ว่าการก่อสร้างโครงสร้างแข็งเนี่ยมันกระทบกระเทือนไปจนถึงชายฝั่งที่จะต้องถูกกัดเซาะนะครับ อันนี้ก็จำเป็นจะต้องให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามชายฝั่ง หรืออยู่ไกลจากชายฝั่ง อันนี้เป็นเรื่องที่ หน่วยงานไหนจะต้องรับเรื่องนี้ไปบูรณาการเพื่อทำให้คนตระหนักรู้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการ ที่มีผู้รับผิดชอบหลายกรม ยกตัวอย่าง กรมเจ้าท่าก็ใช่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ใช่ กรมประมงก็ใช่ กรมโยธาธิการก็ใช่นะครับ กรมไหนจะเป็นเจ้าภาพหลักในการดูแลเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่ง ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเห็นผลงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เกี่ยวกับการใช้ไม้ไผ่มาปักนะครับ เรียกว่าเป็น sand fence ก็คือว่าปักแล้วเดี๋ยวทรายโคลนต่างๆ ก็พัด เข้ามาแล้วก็กักไว้ แล้วพอไม้ไผ่2-3 ปีผุไปนะครับแต่ต้องไปเก็บไม้ไผ่ด้วยนะครับ ถ้าไม่เก็บไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่ลอยฟ่องไปตามที่ต่างๆ ไปเสียบไปแทง ชาวประมงต่างๆเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยนะครับ